MK1 vs ปลากระป๋อง บรรจุไม่ต้อง ขึ้นลำนะครับยิงได้เลยมีแค่ safe ดันขึ้น กด safe นิ้วออกจากกรงไกยิง เสื้อปุ๋ย Tactical ยิงอัดปลากระป๋อง อุ้ย มีน้ำปลากระป๋องอุ้ยนี่ ครับ เจาะเข้าไป เดี๋ยวเราลองมายิงตูดกันว่ามันเป็นยังไงอ่ะ ไปดูกัน ไม่ต้องถอยไกลยิงเลยยิง บุ่มเข้าไปอย่างงี้เพื่อนๆเข้ามุมนะนี่เห็นปะ นี่ เสื้อปุ๋ย Tactical ยิงอัดปลากระป๋อง อุ้ย มีน้ำปลากระป๋องอุ้ยนี่ ครับ ปลากระป๋อง vs น้ำสีน้ำเงิน กระจุย ปลากระป๋อง vs โคคาโคล่า เฮ้ยไม่ใช่มันต้องพูดว่า MK1 vs โคคาโคล่า ปลากระป๋อง vs โคคาโคล่า เฮ้ยไม่ใช่มันต้องพูดว่า MK1 vs MK1 vs M100 เครื่องดื่มชูกำลัง ไม่เหลือ ไม่เหลือ MK1 และไวตามิล MK1 และไวตามิล นัดเดียวรู้มือ MK1 แล้วก็ขวดโซดา MK1 แล้วก็ขวดโซดา แต่ไม่มีเหลือกล้อง
เอานี่ถึงขนาดปลดธงชาติไทยมา กระทืบเล่นเลยเนี่ยเอาเหยียบเข้าไปเอามึงไม่ต้องมารักษาในไทยเด้อมึงเหยียบขนาดนี้
Surprise, I'm back.
RB Remix.
MK1 แล้วก็รูปบุคคลปริศนาซัดแม่งเลย กล้องมาดูกดแม็ก นี่ เละเป็นขี้แม่งเลย ก็มาดูหมดแม็ก นี่ เละเป็นขี้ ควยหุ่นเซน แล้วลูกไปเที่ยวหุ่นเซนฟัดแม่งนี่ แม่งเละเป็นขี้ข้างหลังแม่งพุนหมดแล้วไอ้เหี้ยขยะ เอาสวัสดีครับเพื่อนๆร้านชิว airsoft กันโปรเสื้อปุ๋ย Tactical วันนี้นะครับอยู่กับ MK1 นะครับสุดแรงสุดหล่อของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคุณน้าคุณนายนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับเล่นได้นะครับประหยัดทนเล่นง่ายแล้วก็แรงชิบหายเลยครับเพื่อนๆเสื้อปุ๋ย Tactical วันนี้ 2,600 บาทนะครับเพื่อนๆนี่ถ้าชอบถูกใจนี่ไลน์นี้ครับเพื่อนๆ @HCBB กันนะครับ @HCBB กันไลน์จริงเพื่อนๆ @HCBB กันเพื่อนต้องเป็นแสนคนเท่านั้นและนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนไม่แสนคนในไลน์แอดนะครับมันปลอมอย่าไปซื้อนะครับเพื่อนๆก็ MK1 มาดูใกล้ๆถ่ายไปหลายรอบแล้วครับอันนี้ประกับไม้นะครับนี่ประกับไม้นะครับประกับไม้แท้นะครับเป็นประกับไม้แท้สวยๆปืนจะเป็นทรงลูเกอร์นะครับลูเกอร์ Mark 1นั่นแหละนะครับเพื่อนๆนี่อันนี้เป็นประกับเดิมของเขาที่มาจากโรงงานนะครับ 2,600 บาทเองเพื่อนๆลูกที่ใส่นะครับลูกแก้วนะครับ6มิลนะครับลูกเซรามิกเอ้ยไม่ใช่ลูกแก้ว6มิลลูกเหล็ก6มิลนะครับเพื่อนๆนี่ลูกเซรามิก 0.20 ก็ใส่ได้ครับเพื่อนๆสมมติว่าอยากจะยิงกระป๋องเล่นในบ้านไม่เกิดแบบว่าไม่ทำให้เกิดอันตรายอะไรเลย ก็สามารถเล่นได้นะเพื่อนๆแก๊สก็ใช้แก๊สแรง 12 kg นะครับ MK1 นะครับเพื่อนๆหล่อๆเท่ๆแบบนี้ตอนผมจับผมกิฟนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับนี่หล่อมากนะครับ ปุ่มปลดแม็กอยู่ข้างล่างนี่ครับปลดแม็กออกมานี่แบบนี้เลยนะครับนี่ magazine ของเขานะครับบรรจุลูกได้โหเป็น 20-30 นัดเลยเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมแล้วแม็กก็เป็นเหล็กนะครับนี่แม็กเป็นโลหะนั้นเพื่อนนะตัวปืนทำมาจาก ABS นะครับน้ำหนักเบานะครับแต่ภายในก็ยังเป็นเหล็กอยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมลองถือประกับไม้ให้เพื่อนๆดูนะครับนี่หล่อเท่มากนะครับเสื้อปุ๋ย Tactical นะครับโปร 2,600 บาทเท่านั้น ทักมาที่ @HCBB กันไปแล้วนะครับนี่เสื้อปุ๋ย Tactical รอๆ